สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Infestation อีกครั้งครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้ว และในวันนี้ครับผมก็มีไอเทมอีกหนึ่งเซตจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันครับ โดยไอเทมเซตนี้มันเข้ามาตั้งแต่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก่อนที่จะมีการเริ่มงาน EXL Presented by Unity ครับ หรือการแข่งขัน EXL นั่นเอง โดยเซตนี้ครับ มันก็คือเซต Prize Pool SET4 นั่นเองครับเซตที่ผมว่านี่นะครับ ก็เป็นเหมือนเดิมครับ คือเงินที่ถูกนำไปเปิดสุ่มไอเทมเซตนี้ครับ จะถูกนำไปบวกเป็นเงินรางวัลของการแข่งขัน EXL 2015 Presented by Unity และ Suit ครับ โดยเซต4นี้มันจะเริ่มเปิดตั้งแต่วันที่ 21 สิงหาครับ ถึงวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมานี่เอง และนี่ก็คือไอเทมที่สามารถเปิดได้ในเซตนะครับ โดยไอเทมพิเศษของเซตนี้ก็คือมีปืนเป็น Sig Sauer 56 ครับ เป็นตระกูล Rocky Ford ส่วนอันอื่นก็คือ B 93R ปืนพก Rocker Guardian แล้วก็ Katana Guardian นั่นเอง ส่วนไอ้4ชิ้นล่างมันก็คือไอเทมชิ้นเดิมครับ เหมือนเดิม ไอเทมเซตนี้ครับ อย่างที่เพื่อนๆรู้กันว่ามันเปิดใช้เงิน 200 GC ในการเปิดครับ แล้วก็เขาทางทีมงานเขาก็ใจดีครับ แถมให้คือเปิด 10 ครั้งครับ เปิดฟรี 1 ครั้งก็คือเปิด 10 ฟรี 1 นั่นเอง เพื่อนๆอาจจะตกใจครับ เพราะว่าปืนของเซตนี้ครับเป็น Sig Sauer ครับ เพราะว่าลำพังปกติปืน Sig Sauer เนี่ยเป็นปืน ผมขอให้มันเป็นเบอร์1เลยนะ ของเกม Infestation ในตอนนี้ครับ และยิ่ง Sig Sauer ที่โดนปรับครับ เพื่อนๆก็อาจจะตกใจว่า โอ้โห แม่งคงโกงน่าดูขนาด Honey Badger ครับ ตัวล่าสุดที่ผ่านมาครับ Honey เพื่อนๆที่ได้เข้าไปเล่นเซิร์ฟเวอร์คงจะรู้ครับว่ามันเถื่อนขนาดไหนครับ แต่อันนี้ครับตัว Sig Sauer อันนี้ครับ ทางทีมงานเขาไม่ได้ปรับเรื่องความแรงครับ แต่สิ่งที่มันปรับคือแรง recoil ครับ แรงดีด 50% ครับ ถูกปรับลดลง 50% ครับ แต่ในส่วนเรื่องความแรง เรื่องความนิ่งต่างๆนานาครับ มันคือ Sig Sauer ปกติครับ หรือเอาง่ายๆครับ Sig Sauer กระบอกนี้ครับ มันคือ Sig Sauer ที่ลบแรง recoil ลง 50% แค่นั้นเองครับ โดยผลนี้มันก็จะมีตั้งแต่วันที่ 21 สิงหาครับ ขออภัยครับ ถึงวันที่ 8 กันยาครับ และที่ขาดไม่ได้ครับ ในเซต4นี้ครับ ก็มากับเจ้าตัว AR 2006 Rocky Ford Guardian ครับ เป็นปืนระดับ Extreme Rare ก็คือเจ้าตัว AR 2006 ลาย Rocky Ford Guardian นั่นเอง และอันนี้ครับพิเศษของเซต4ครับความพิเศษของเซต4ครับมันอยู่ตรงที่สำหรับเพื่อนๆที่ได้ไปร่วมงาน EXL Presented by Unity และสุดครับก็คงจะทราบกันดีแล้วว่าไอเซต4นี้มันได้อะไรครับแต่สำหรับเพื่อนๆที่พลาดโอกาสครับผมก็จะบอกให้ว่า เซต4นี้ครับสำหรับเพื่อนๆที่ไปงานครับ มีโอกาสสุ่มได้เจ้าตัว M107 ลาย Rocky Ford ครับ แต่งานนี้มันผ่านไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เพื่อนๆที่ยังไม่มีครับก็ติดตามหาในตลาดครับน่าจะมีคนเปิดได้แล้วนำมาขายกันครับ หลังจากเราพูดพร่ำทำเพลงไปเยอะแล้วเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่าครับว่า มันมีหน้าตาเป็นยังไงครับเจ้าตัวเซตนี้ครับ มากลับเข้ามาในเกมครับ ก่อนอื่นเลยไปดูกันเลยครับว่าไอเทมเซตนี้มีอะไรบ้างครับ วันนี้ครับผมบอกเลยว่ามาครบครับเซต4ในเซต4มีอะไรบ้างวันนี้ผมมีทุกอย่างแล้วครับย้ำว่าทุกอย่างครับ อันแรกครับ SIG ครับ SIG ก็คือ SIG ลาย Rocky Ford ครับ B93R ครับปืนพกคาตาน่า Rocky Ford ครับล็อกเกอร์ครับ M107 ครับแล้วก็เจ้าตัว AR 2006 ครับ เรามาดูทีละอย่างเลยครับเราเอาตู้ก่อนเลยครับง่ายดี เดี๋ยวผมตั้งให้ดูเลยครับว่าตู้มีหน้าตาเป็นไงครับ ตั้งไหนตรงนี้แล้วกันสว่างสว่างนี่ครับ อันนี้คือหน้าตาของตู้ ใส่ปืนก่อน จะได้มองเห็นง่ายๆนี่ครับอันนี้คือหน้าตาของตู้ครับ เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆนี่หน้าตามันเป็นอย่างนี้ครับตู้สวยนะครับตู้ลายนี้ถือว่าสวยครับ ต่อมาครับไหนๆก็ใส่ละ ให้ดูกันเลยครับเจ้าตัว Sig Sauer ครับ Sig Rocky Ford เป็น SIG ที่ความแรงเท่าเดิมครับแต่แค่ลด recoil เท่านั้นเองก็ไม่ถือว่าโกงมาก สำหรับในเซตในเจ้า4เซตที่ผ่านมาครับถ้าถามผมว่าให้ปืนไหนเป็นปืนที่ลายที่โกงที่สุดครับผมให้ฮันนี่ครับ ผมสุดยอดมากครับชุดเดียวแตกกันละนาวครับยิงชุดเดียวนี่หัวแตกกันละนาวครับ กลับมาที่ SIG ครับมันก็คือ SIG ปกติครับ ของแต่งปืน SIG ก็คือปกติจากกับ SIG ธรรมดาเลยครับที่เพื่อนๆใส่กันครับ ไม่มีอะไรแตกต่างครับแต่แค่มันมีลายแล้วก็ลด recoil ครับในช่วงนี้ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นนักสะสมครับก็น่าจะมีเก็บไว้นะครับ ดูครับขนาด SIG ธรรมดาครับ ยิงยังเป็นฝุ่นอย่างเงี้ยครับ ถ้ามันโดนปรับให้นิ่งปรับให้แบบเป็นฮันนี่นี่โหผมไม่อยากจะคิดเลยว่ามันจะโกงเกินขนาดไหน ต่อมาครับเรามาดูเจ้าตัว B93R ครับ นี่ครับเจ้าตัว B93 Rocky Ford ก็ถือว่าเป็นปืนพกที่น่าสะสมอีกหนึ่งกระบอกนะครับเพราะว่าลายมันสวยมากแล้วก็หลังจากหมดอันนี้ไปคงไม่น่าจะมีแล้วครับ คงน่าจะหาไม่ได้แล้วสำหรับเกม Infestation ต่อมาครับคาตาน่าครับ ก็คือคาตาน่าลาย Rocky Ford นั่นเอง ผมว่าสวยกว่าคาตาน่าอื่นนะ ตอนแรกผมคิดว่าเจ้าตัวเซต3ครับ เจ้าตัวฮันนี่เซตที่มากับฮันนี่ ผมว่าผมชอบอันนั้นนะ เพราะว่าส่วนตัวผมเองผมเป็นคนชอบสีฟ้าอยู่แล้ว แต่พอมาเจออันนี้ครับ ผมว่าอันนี้สวยกว่าเจ้าตัวฮันนี่อีกนะ เนี่ยครับตัวดาบเหมือนแบบ ดาบติดไฟครับ เหมือนดาบมีไฟ ติดที่ดาบ ที่ด้ามจับก็จะมีเป็นโลโก้ของ EXL ติดอยู่ ผ่านดาบไปแล้ว ต่อมาเรามาดู M107 กันก่อนแล้วกันครับ ก็เหมือนเดิมครับ M107 มันก็คือ M107 ที่ ไม่มีอะไรปรับครับ มีแค่เป็น M107 ลายแค่นั้นเองครับ ที่ลายมันจะแตกต่างกับชาวบ้านเขาครับ นี่ครับก็ตัวลายของ M107 ครับ สวยมาก สวยกว่า M107 กระบอกอื่นอีก เจ้าตัว scope ต่างๆนานา มันคือของแต่งชุด M107 เลยครับ ไม่ต้องตกใจ ผมยิงให้ดู มันก็คือ M107 ธรรมดานี่แหละครับ แค่ มีลาย เหมาะแก่นักสะสมมากกว่าพวกที่ ชอบเข้าไปเล่นในเมืองนะครับ พวกปืนซีรีส์พวกนี้ 07 ไปแล้ว ต่อมาไฮไลท์ครับ ไฮไลท์ของ ตระกูล Rocky Ford ครับ จะพลาดไม่ได้ก็คือเจ้าตัว AR 2006 ครับ ผมว่าเจ้าตัว AR 2006 นี้มันก็สวยนะ แต่ผมสำหรับส่วนตัวผมเองผมชอบของเซต3มากกว่า แต่เซตนี้ก็ถือว่าสวยครับสำหรับเพื่อนๆที่สะสมเจ้าตัว AR 2006 มาทั้งหมดแล้วกระบอกนี้ก็ไม่ควรที่จะพลาดครับ เพราะว่าไหนๆก็มีถึง3กระบอกแล้วใช่ไหมกระบอกนี้ก็ไม่ควรจะพลาดครับ โหมดการยิงก็ AR ปกติทั่วไปเลยครับ ผมเปลี่ยนกระสุนก่อน สำหรับการได้มาของเจ้าตัว AR 2006 นี้ครับ ผมคาดว่าก็น่าจะเอาเจ้าตัวซิกนี่ครับ ซิกกระบอกนี้ครับ 150 กระบอกครับ นำไปแลกเป็น AR 2006 ครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น 90% ครับ น่าจะออกมาเป็นในรูปแบบนั้นครับ ก็ถือว่าเป็น ถามว่าโกงไหมก็โกงนะครับ ก็โกงอยู่ดีครับ ยังไงมันก็โกงอยู่ดีครับถึงมันจะโดนปรับแค่แรง recoil 50% มันก็ยังโกงอยู่ดีครับ เพราะว่ามันก็คือซิกครับ กระสุนตรง เป้านิ่ง ยิงรัว ยิงแรง อย่ากันนั้นเลยครับ ทดสอบความแรงกันดีกว่า ตั้งโล่ก่อนครับ ทดสอบความแรงแบบบ้านๆครับ โล่ไม้ครับ 9 นัดครับ โล่เหล็กครับ ประมาณ 20ประมาณ15 นัดครับ ไม่ถึง 20ประมาณ15 นัดครับ ถ้าให้ผมเดาโล่เทพทูนี่ก็น่าจะประมาณ40 40ถึง45 นัดครับ นั่นแหละครับ ประมาณไม่ใช่สิ50ใช่ไหม40 กว่าๆ50 นัดครับ ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการแนะนำเซต4ครับ ไอเทมเซต4ครับ ของเกม Infestation ครับ เป็นอีกหนึ่งเซตที่สำหรับนักสะสมน่าสะสมเป็นอย่างยิ่งครับ เพราะว่า หลังจากหมดอันนี้ไปมันก็ไม่น่าจะหาได้แล้วครับ มันก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นไอเทมแบบ Limited Edition อะไรประมาณนี้ครับ นักสะสมไม่ควรพลาดจริงๆครับ แล้วก็สำหรับเจ้าตัว ซิกครับ อันนี้เหมาะกับกันทั้งนักล่าทั้งนักสะสมเลยครับ นักล่านี่คือ โกงครับ ยังไงก็โกงอยู่ดีครับ ผมว่าแม้จะโดนปรับแค่แรง recoil 50% มันก็ยังโกงอยู่ดีครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันครับของเกม Infestation ครับ ที่ทีมงานคิดออกมาให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกันครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ผมก็ขอจบการแนะนำเจ้าตัวเซต4ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สำหรับในคลิปหน้าผมจะมีอะไรมาให้เพื่อนๆได้ติดตามกันอีกนั้นก็สามารถติดตามได้ครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ